ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้าน วันนี้นะคะเรามาดูหน้างานนะคะ เทไหล่ถนนนะคะ หมู่บ้านของเรานะคะ พอดีว่าหมู่บ้านตรงนี้โอนส่งมอบลูกค้าหมดแล้วนะคะ ก็ปรับไหล่ถนนนะคะ เพื่อให้สมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เทไม่ทำไหล่ถนนให้เขาเข้ากับเสมอถนนนะคะ มันอาจจะ เรียกว่าถนนหักได้ประมาณถนนหักนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปรับสภาพนะคะทำให้ สวยงามเหมือนกับ ถนน พวกถนนทั่วไปที่รถวิ่งสัญจรใช่ไหมคะ ตามโครงการต่างๆ เขาก็จะมีไหล่ถนนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ถนนหักหรือแตกเอานะคะ แล้วเราจากนั้นก็มาตรวจบ้านโครงการของเราวันนี้นะคะกำลังฉาบเลยจ้า จากวันนั้นนะคะ คือจับเสียมเรียบร้อยแล้วเราก็มาลุมฉาบกันอยู่นะคะ ด้านบนนะคะ ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะได้มุงหลังคาค่ะ แต่วันนี้น่าจะช่างหลังคาน่าจะไม่ได้เข้านะคะ ก็เลยฉาบค่ะ เพราะว่าถ้าเราจับเสียมเรียบร้อยเราก็ฉาบได้ค่ะจะเสมอกันนะคะ คมนะคะ เนี่ยค่ะ ช่างทำงานนะคะแดดร้อนๆก็ทำค่ะ งานกลางแดดนะคะ เป็นงานสุจริตนะคะ งานอะไรที่ได้เงินก็ทำนะคะ ไม่ได้ไป เป็นงานสุจริตนะคะ แดดร้อนเราก็สู้นะคะช่างทุกคนแข็งแรง มากๆเลยค่ะ
Sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country. In the country. If you ain't living on the edge, you just taking up space. Go ahead and move, move, get up out the way. Just 'cause you feel alive don't mean you're living right. Yeah, just move, move, 'cause this is how we do it in the country. Gonna bring you back to life, take you on a Sunday drive in your white Rover, get some mud all over them tires, sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country.
ขอบพระคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปของผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ